ใช
ค่ะ
จากโควิ่ดครับ
เราแจกก็วันนี้เราแจกก็เกือบ300กล่องอะเนาะ
ค่ะ
ครับผมครับ
เดี๋ยวคุณแหม่มจะไปแจกตรงไหนอีก70กล่องโฆษณาเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีคนมาบริจาคถุงยังชีพให้เรา
แจกที่หมู่บ้านเอื้ออาทรค่ะ
บางบัวทอง
บางบัวทองค่ะ
บางบัวทองครับ
ป้าแมวดาวพระศุกร์ขอมาที่นั่นจะมีคนกักตัวอยู่100 กว่าคนนะคะมีทั้งคนตาบอดคนพิการ
จ้ะ จ้ะ
ซึ่งเขาไปทำงานไม่ได้ก็คือไม่มีข้าวกินแล้วก็ขอถุงยังชีพมา59ถุง
จ้ะ จ้ะแต่เราทำ1,999ถุง
ก็อยากจะ ค่ะ
คุณก็แบ่งไป
ก็แบ่งไปที่นู่นค่ะยังไงก็ขอทุกคนที่พอมีสตุ้งสตางค์หรือว่า
จ้ะ
บริจาคเป็นข้าวสารอาหารแห้งกุนเชียงปลากระป๋องมาม่าอะไรได้หมดเลยนะคะ
จ้ะ ใช่ อ่ะงั้นเดี๋ยวยก
ค่ะ
ข้าวมาให้คุณแหม่มเลย
อันนี้ อันนี้คุณน็อตพัสพลฝากทำบุญมาค่ะ
คุณน้อยพระวันฝากทำบุญแล้วของคุณอีก70กล่องใครไปยกให้หน่อย
ค่ะ
อยู่
อยู่ตรงไหนคะ
<laughs> เพราะถ้าไม่เก็บหมดนะคะ
งั้นเราปิดคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปที่สถานีกันต่อ
โอเค
อ่า
เดี๋ยว
นะ
ค่ะ
เราไปที่สถานีกันต่อไหม
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายนี้พี่แนนขอบคุณสปอนเซอร์หน่อย
โอเค ขอบคุณแม่มะนะคะคุณอภินาเก่งกสิกิจนะคะสมาคมส่งเสริมคนดีวัดพระศรีธุรคาเทวีรังสีคลองสิบนะคะซึ่งร่วมบริจาคข้าวมาเธอแจกทุกวันวันละ1,000
ครับ
กล่องนะคะแจก